สบายดียำแบรนทุกคนตอนนี้คอยกามาอยู่ที่บากกระดอกมืม่อวันนี้ไปกับแม่พระทิพทุกคนเลยมาเล่นน้ำป้าน้ลุงแล้วก็บักเอิญพิ่นว่าอ่าพะกุ้มลายแล้วก็เพิ่นก็พาไปเอาพะกุ้มได้พะกุ้มนี่กาอิงตาผู้มักอด้รทุกคนได้เอาอันน่ะเอาไปต้มหรือไปอ้อมแกงกับเพาะกระแซบแล้วก็นอกจากนั้นกัเอาไปคั้นเห็ดส้มพักได้คือกับประกาศแต่ว,ว่าราสชาติมันส้สมแซบกินเมฆก,กไ็ได้นะเรือดไปต้มกับป๋า

ô oh, hơi nhọc bồm <laughs> cho em này sao? Ừ Ồ oh. <laughs> rồi ừ. Màu xôn, ô, ừ. để oh. cha có thả nè Bà cha có thả đi Thả bà lô với này Vô oh, hết, <laughs> <Để> hết <cười> đây <cười> โอ้มันไล่เลยนะัน่นนีกดเลขกเด็เชลเลขไอนนไนะโยเกไล่ไปเลยโอ้กำลังนึงแน่แห้งรถเท่อแห้งนี่ไครว่าเขามัแห้งไงรถเท่าไร ชีพัป่าเอชิมันป่าอเนาะเอาเองคิดเองเลยบัดเนี่ยโอ้โหโชีพันป่าข้างในเนบับัตทะเนี่ยบัตทาเนียจ้างท่าเราดูดิบนี่หรือบัตทาเอาผืนบ่เออเอาผืนซือเอาดาผืนบ้านนาอผืนหรือเขา เป็ตัวใหญ่พื้นกันเลยโอ้เอล่าโฮ้เลยคักได้ี่ิมกมกเลยนี่มกปลาโมกปลาคักน้อยปลาซิวปลาต้องคักเลยเด้ตัวแรงมาเนี่ยมกปลามกปลาเด็ดอันนี้กับตัวแรงมากัาที่อยู่โฮกลิ่นแม่สิงคุยเธอกระมีอยู่เด้ปลาเฮือนเจ้านี่

อ่าตอนนี้ก็กำมาอยู่ที่บ้านกระดอบ้านกระดอนี่ก็เป็นบ้านหมู่บ้านหนึ่งเลยที่มีสองหมู่บ้านแล้วก็จะมีอ่ากลุ่มหนึ่งก็จะเป็นอ่ากลุ่มเตอร์และกลุ่มเนอร์บ้านกระดอนี่ประมาณดูได้อยู่ได้ประมาณรอดไปกสิบหกทางสองกลุ่มบ้านถูกเนี่ยแล้วก็มีสายห้วยนะทรายห้วยน้ำอีก โอียไกเตอตัวให่นะไปขับอาลำอยู่นี่ได้ทุกคนเลยอ่าะว่า้ำเซมันกัไก่ในน้ำโขลกกลับไปครึงบ้านเลยได้สุดทายตัแรงมากับพากับอาลำนดเียปุ้มๆๆนเียอ่ามนไปแบบนึงเนี่ยไปทางนี้เนาอฮะ พักกุ้อย่างนี้เลยเช้ามันก็เลยทำแคมโวยบ่ไอปูนไอปูนผักปูนเนี่ยไป่าพักกุ้งเอาไปคันส้มเกลือสมโอ้กินเลยซอยป่าเนี่ยคัดเลยนี่นะเออเอออ่าแม่ประทิพก็ไปนำทุกคนเลย หย่อดงาหยามหยอดมาเลยจะคอยขึ้นเลยตะกุ ha, ้มนี ông, e ่ก็เป็นหยามไปได้มาเกิดนี p, h, ่ได้เลยหยามเดีสี่เดือนห้าแล้วก็หยามใบไม้โป่งมันก็จะโป่งได้ปีหนึ่งมีเท่อหนึ่งได้อ่าเรียกว่าเลยว่าเอาเอาไปตักแดดตักแดดหนึ่งแล้วก็ไปขันส้มได้อ่าแล้วก็แซ่บ ากินกับซอยปลารหรือว่ากินกับสม้มกินเม,ม้เงได้ไหมโอ้จะขึ้นต้นไม้แล้วนะเว้ย,ยามเกิดตามขเขมพูอีนกเมื่ออ้อมแล้วก็เห็ดส้มคือกับส้มพักการ์เมแรงเนาะมาไปอ้อมมากินด้ยไปคั <proceso S 2> ืค่ออัดค,คือกับส้มพักการมีแรงสิง Ờ, khỏi hỏi đây. Say ờ. cái bữa ừ. tôi đi xem cái bữa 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 จะไปอักไปอักนอเอตละอักนี่บเอตละโออักหญนี่จะไปเลยได้นออ่ะน้อๆเฮาทีนี้ก็ไปเอามะขามอยู่ในต้นแล้วก็มาล้างอยู่น้ําโฮยนี่แหละหลงจากลางน้ําโฮยแล้วก็สิได้แบ่งกันเด้อ

น่าบาดเจ็บนะอยู่นักเกิร์ตเกี่ยวกการแบ่งมะคามหรืออักอักหนาพินนี่เพื่นจะแบ่งเป็นสาวนะสาวแล้วจะก้มหนึ่งสาวแล้วก้มหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนทุกคนเลยแบ่งหมดละสาวหมดละสาวเพื่นจะแบ่งได้เพื่นจะนับเอาได้ให้เสมอกันเพราะว่ามะคามเลยนะเพิ่นเอาอยู่ในต้นแล้วจากนั้นเราก็มาบีบมะคัม มาจอุฮ่าโอโอ้ตรกาโออันไหนเจาะนึ่งอันโออน่ขึนาอันเตียเจาะโดนในตะบนจาใช่ม่น่าน้ำโอชานี่กับแม่น้ำโยทีไล่มาแต่ท่าพิงบ้านท่าพิงทุกคนได้ หลักไรผ่านบากระโดในบักกระโดในการเป็นซองกุมบ้านในการไปกุ่มเตอร์หรือกุมเนอฮะโอ้ตะโพลเลยปันนี่เอออ่าบาดอนมาเอาพวกพวกลุ่มบวกเจอเส้นอ่าน้องน้อยเผื่อเราบุลุมม่มบุลอยบุลุ่มบุลอยจังหวะจังการเราจะมาเบิ้งนะยุดท้ายมาปัน่นในมะขามตะก่อดเลยในมะขามเนื้อไปโค้กินจะแซ่บเลย อ่ะมื่อแล้วบันนี้เนาะอ๋ออาโซดีโซดีอ่าไปละน้อยหาปั่แล้วก็มนนบบนนื่อนะเพราะว่าเครืบ้านเลยทุกคนเลยอ่ะประดอนกันจะไปหาภกุมต่อทุกคนโอ้งามตัวเลยอ่าย้อนใ่ใครเนี่ยโอ,ไไอย้ไปกินลาบเด้ซอยป่าเด้คือจะขัก นอนอ่อนๆเนี่ยป้าจ้ะคักถัวเนี่ยไปเก็บยนอนไปไขในการสรรพคุณของมาในการแก้ข่าวเวลาเขาติดซอยป่าได้มันจะหันละน้อยทุกคนเลยละน้อยเพื่อนนะป่านในมะขามเล่มมะลุมมาเล่มจักรวาลยังกันเลยป่านในมะขามมะขามในการเพื่อจะเอาอยู่ในบ้านในเหัวนั่นแหละเพิ่อนเอาน้องน้อยเฮามาเลยกาใบมะขามหลังจากใบแล้วเลยกาล่างน้ำเลยกาปันกันทุกคนเลยปันละกาปลาลินนะตำที่เฮาเคยเห็นนะ เล่นเล่นกิจกรรมของเขาคือการพนันของเขาคือดิ้นมากดิ้นมากยัางเลยทุกคนเลยอ่าในม้ามันนะไม่แต่ป้าไม่ไข่เลยทุกคนเลยยังหับเลยเลยแล้วมาซ่านงามเด้นี่ขั้นมาซ้อนนี่ตามห้อยนี่อาจจะมีจะป่าเลยป่าอาจจะมีลายได้ทุกคนเลยป่าผัวใส่ห้อยนี่กลาเป็นใส่ห้อยหนึ่งที่ซอดอยู่ซอดน้ำเสียบางแหงเลยได้ใส่ห้อยสานี้อ่ด้เนี่ยจะเป็นป่ามีแต่ป่าไม่ไข่ทุกคนเลย โอ้ผักกูดทุกคนผักกูดนี่ร้ายเกิดตามแคมโหยนี่ถ้าเวลาเราไปห้โยกินไม่ได้อ่บูได้ปลาก็เอาผักกูดไปกินกันแล้วเลยได้ <S <S โอ้ต้นมะชิดาครับปุ๊บเกิดนี่เลยต้นมะชิดาเนี่ยเกิดเองตาเบิ้ง เห็นบ่ะปลากระดูดนาะงามนี่ปลากระดูดนี่ไม่เออไม่ได้อาหารนี่แล่นมานี่เด็ดอปลากระดูกถือว่าแล้วเลยนี่นปลากระดูกไปต้มไปออมไปแกงนู้คักเลยนี่โอ้กินกระพัน้นนะเนาะลามประพันนะ้นเส้นกระดูกนะคักเลยโอ้มีกอไม้ไผ่เห็น อ๋อแล้วบ่อถามในบอลทำไมไพนี่นบน่ฮะอย่างบ่ลายเนาะพกูดเฮ็ดอาจจะเป็นหวังเล้วจ่าเบิ่งกนำเนี่หวังแล้วนี่ซีวิเคเออาจจะเป็นหวังเลยโอ้เป่ย์มาได้จ่าเฮ้ย อ่ะวันนี้ว่างๆกันเลยพากันมาอาภากมทุกคนด้วยนอกจากปลาขระป๋าขระดงอ่าโอ้นี่นี่นี่ทำโมแดงนี่นี่นี่ทำโมแดงนี่โอ้จับมือมาแย่เอายามนี่ไปไข่ได้นี่ผู้โซ่สำหางผู้ใดเห็นได้โอ้ห่างใหญ่เลยได้ไปไข่ได้เนี่ยโอ้มือหน้าก่อนโอ้ยหน้า น,นั่งกับหางนึ่งถูกเลยพ่อใหญ่เลยใกล้เขนบ้านเลยได้เนี่นยไอ้ต้นติเนเพชรถูกเลยเดี๋ยวสว่างสามหางผมไม่ถังพอก้มนี่อาจจะเกิดตามต่อที่เฮาตัดได้ที่เพิ่นตัดแล้วก็มาากนกันจะโป่งเลยได้ถูกเลยงามได้นี่ยอดอ่อนได้ยอดแก่เนะาะก็กินไม่แซ่บทุกคนได้พอมาแก่คมนี่เด้หาได้ง่าย การหาโยูกกินเรื่องพักง่าค่าไทยในสวนเลยเพราว่าหาได้ง่ายอยู่เพราะในเขตชนบทเฮานี้นะองามขนาดเลยเนี่าอย่านอนงามงามงามแล้วแหลกนี่ฮะหอมใส่เวลาดนหอมใส่เวลาดนอมเนี่ยคือหอาต้มในาอมคือหอาก็เอาต้มทีแกอี เพราะว่าเขาอ้อ,อมเขากุ้มเนี่ยเขาต้องใส่เวลาดนเพื่อว่ามันจืดมันจืดพองมันมคมแห้งอะไรใดต้องใส่สองน้ำสามน้ำเลยถ้าว่ามันคมก็นมแซชบถ้าไปถ้าเขาไปซมนี่ก็ประมาณสองมุ่มสามมือก็ได้กินแล้วถ้าว่าเขาไปอ้อมจะกินเลยเนี่ยใช้ใช้เวลาดนต้องว่าสองน,ำนำไไ้ำสามน้ำเลย

เอองามเลย่าตัวมาเดินเน่ะบ่มีซอยป่าดตัวมาเดินเลย่ะอันนะบ่งาอ่อนตัวตัวหีลี

ហើយលហើយប៉ាហើយប៉ាយ៉ាងនេះព្រោះតើគេអានតែខ្ញុំឡាសធុយសេនាសេនាបាសនាតនេះគឺតែបញ្ជូររិះរបស់នេះគឺនិយាយថាព្រោះវាអានសេនាហើយនេះប៉ានិយាយអំពីប៉ាបាទៅវិញបាយអើតែខ្ញុំនោះទៅដល់ហ្នឹងបាត់ហើយអត់ស្គាល់

คนสูงก็ได้เลยอยู่กอนเล่อยู่อยู่บเวณดเนี่ยกเอาคกมขอเห่ากืเว่าได้ซองเป่ากุมกิ่นลวเท้าไอืมไหน้าไปเอาต้ออีกค้กิ่นมดนะได้ซองเป่ามาไก็เช่อมกิ่นกิ่นข้าวแรง อันนี้เขาเาก็ยู่บักระดอเนื่องจากเมื่อไปในฮอดบ้านในอ,อาจจะค่ำได้เพราะว่าบาักระดอห้าบันหม่ไก่เติบมาเจะิรักถูกเลยแล้วไปค่ำก็บาได้ให้ยู่ยหให้กินถูกเลยไม่น้าจะกินโคชเล่นยังไงนี่เออไปเลยดโดนอะอดยังไง

Vô, ta trả tôi đấy thì đi, cùng đi Hả? Anh Ôp này Cái tổ ta đẻ này Hôm lâu ở đó, rồi vừa lộn Với kinh là nó, tôi lấy cái vô đấy này Ồ Cửa sẽ là bên này này Bùn ôp bùn cho đây Ờ Mình cái cái kè, này Hả? Mình nhắc lại là hầu Sơ vào cùng và hầu mi แกค้มบ่เออทุกเลยไม่เคยเห็นเจ้เธอเลยอันนี้นะ่ะอ่าเพิ่อนอ้อพะกุ้มใวกาเพิ่นเอาใบบางมี่เนี่ยมาคั่นไว้ย่เถิงเลยนะเพื่อว่ามีการแก้ห,หนึ่งตาเบิ่งแต่เอาไม่พูดจับไปเลยได้เพราะว่าเขาเคยต้มนะจะเป็นตันนี้ตัวอันแบบนี้เนาะโอ้ Kiên nó, cho nó Mày ăn tốt bò oh, oh. Ít thôi này Cứ tình mày rồi con Ăn tốt đâu, tốt à <laughs> oh, là chép đấy Oh, tận nhà thì ba cả đỏ thôi đây. Oh, nhà này là phần cho thay cho bổm này này đây thì cái phết bên phืน cái đây đây. Ngoài chắc phืน là phết bên lạc hộ ก็สบายนิดนึงได้ในการใส่ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้เฮ็ดลายยาก,กได้ดังพื้นก็ได้ทุกคนเด้เฮ็ดท่านก็ได้เลยไปกรอกเศษสำราบสำราบ,รบ,รบเปิ๊กมาแล้วเพื่อนเอาไปเฮ็ดเป็นเกล็ดแปะหรือนำนำเข้าหรงงานโลนึงประมาณ 4, สี่พันกีบทุกคนเลยทางแห้งนะต้นไม่ละาไปเฮ็ดเปละโ h เป็นยังก็ได้ นตอนนี้ก็กะมาอยู่ที่เฮ็ดปลาให้ลุงได้จะว่าค่ําแห้งแล้วจะบ่ได้ตอนนี้ก็ได้ประมาณ6:00นแล้วก็บ่ดอกกับเด็กที่จะไดับเบิ่ดเฮนะกลมาไปก็บ่ได้อยู่ให้กินได้เพราะว่าญาติน้อยแน่ว่าสิตบกุมก็อแห้งได้เอามาตากี้เฮาเฮ็ดเลยได้สุดายนี่ก็ตปกุเบมี่มูเจ้าแบเลยแต่ว่าเขาต้ซื้อบมี่เขาว่าแกมนไดแต่ไม่ลองจะคือแ่ิลหลายดัน อะไรกับวดดอนพอบเจอทุกคนจีขบเบิง่บงเลยก่าผ้าก็เลยไปแส่ปิตะวัดดอดนเด้อเพระาะว่าบดดอนได้กับเจอในการคลิปการต่อไปทุกคนนะไอกาขอบเจอทุกคนจีนนขบเบิ่งแต่พบกันใหม่ทุกคนในคลิปต่อไปทุกคนกกคนะบ๊ายบาย